ครับผมเดี๋ยววันนี้มาเปลี่ยน ถ่านรีโมทนะครับรถ รุ่นใหม่ๆนะครับที่เป็นแบบส่งสัญญาณนะ มันจะแจ้งเตือนที่หน้าจอนะครับหน้าปัดรถว่า ถ่านรีโมทอ่อนอะไรแบบนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวจะปลดล็อกรถไม่ได้แล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ ถ่านส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับ2032นะครับเลือกใช้ที่มันดีๆหน่อยจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย20ก็คือความกว้างตรงนี้นะครับ20มิลนะครับ32คือความหนาถ้าเป็น2016มันจะบางนะครับมันอาจจะไม่โดนขั้วมันนะครับต้องให้มันตรงเบอร์นี้นะ2032นะครับเป็นถ่าน3โวลต์ ตามเซเว่น อันนี้อุปกรณ์ที่ต้องเปลี่ยนนะครับไขควงหัวแฉกกันเล็กๆแล้วก็หัวแบนไว้งัด ถ้ามันมีกรอบก็ถอดกรอบออก ตัวนี้จะเป็น นิสสัน Almera TUBO นะครับ โอเคครับอันนี้เป็นปลอกมันเฉยๆนะครับอันนี้คือตัวรีโมทที่มันมาจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกัน นี่ด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นตัวล็อก นิสสัน Almera TUBO ดึงออกแบบนี้นะครับมันจะเป็นกุญแจนะครับหลายคนไม่รู้ว่ารีโมทมันมีกุญแจด้วยนะครับ กุญแจนี้ไว้ใช้ฉุกเฉินนะครับเปิดประตูนะครับประตูล็อกเปิดไม่ได้นะครับ ก็ใช้กุญแจนะครับเสียบแล้วก็เปิดได้นะครับ หลายคนเข้าใจว่ารีโมทพวกนี้มันไม่มีกุญแจนะครับ โอเคเปิดออกแล้วครับ แล้วก็ใช้ตัวนะครับ แหลมๆแบบนี้นะเล็กๆนะครับไม่มีก็อาจจะใช้ปลายคัตเตอร์แข็งๆหน่อยแต่ก็ต้องระวังนะครับแทงเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะมันจะเป็น แง่งล็อกนะครับเนี่ยแล้วก็เสียบไล่ไปนะ อย่าเพิ่งงัดแรงนะครับไล่มันอ้อมๆมันจะอ้าออกโอเค อันนี้เหมือนกันนะ เสียบเข้าร่องตรงกลางนะครับ ไล่ไปงัดหน่อยนึงนะครับออกแค่นี้นะครับเปิดออกเลยนะครับ